สวัสดีครับสวัสดีเจ้าสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีคนติดตามครับ มื้อนี้ <coughs> อ่า ไปไปเขาล้านครับ ไปแท่น ไปแท่นอาจารย์เพิ่นนะครับผม ไป เฮ็ดเสียงนะครับ เสียงมิกเสียงนะครับผม กำลังเดินทางนะครับเดี๋ยวฮอดร้านจังได๋กะ เดี๋ยวสิถ่ายอาจสิถ่ายบ่เต็มที่นะครับ เพราะบ่มีมือกล้องมานำ ผมมีมือกล้องมานำสิใครอยู่ อ่ะเดี๋ยวฮอดร้านกันนะครับผม อ่ะสวัสดีครับตอนนี้ฮอดฮอดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องลั่น ผมสิลั่นหน่อยนะครับลั่นไว้ก่อนเปิดไว้ลั่นไว้ เพราะว่าผมมาผู้เดียวนะครับบ่ค่อยได้ถ่าย ก็ต้องฟ้าวเปิดเพลงเพิ่นนะครับ ไวไฟนะครับ <coughs> สายเล่น <coughs> เสียงเสียงสายแล่นนะครับสายแล่น <coughs> ว่าใส่ตัว Wi-Fi ครับเราเตอร์ เห็นเราเตอร์เนาะ เราเตอร์ ประมาณนี้นะครับ นั่นครับนี่ก็จะเป็น กวาง นะครับประมาณนี้ องค์อุปกรณ์ กวางครับประมาณนี้ อ่าหลักๆกะว่ายังไรครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเห็นให้อาจารย์เพิ่นนะครับ รู้จักกันนะครับสนิทกันมากๆ เราเตอ ประมาณนี้นะครับไม่ปักติดแหลกไม่ร้อย ดี เอ็ม ห้าพอร์ต ครับ เอ็ก แอล สิบสอง power ประกอบ ประมาณนี้นะครับใส่เป็นดนตรีสดนะครับ ตู้ขังละสองเซต ประมาณนี้นะครับผม กลางน้อยหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็เปิดเครื่องลั่นเครื่องเปิดเพลงนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ลั่นเครื่องไว้นะครับ แล้วก็ ก็มีสองเซต มีสองเซตนี่นะครับ มานี่ มานี่ ตัว W W เก้าสิบนะครับกับตู้เสียงกลางไฟสาร นี่ครับ ประมาณนี้ ใส่มอนิเตอร์ตัวเดียวนะครับ ตัวหนึ่ง อันนี้นะครับ นี่คือ อันนี้นะครับผม ครับบรรยากาศร้านนะครับผม ประมาณนี้ บรรยากาศถนนตัดไม้นะครับละเอียดเฮ้า บรรยากาศร้าน ประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศร้านนะครับผม อันนี้มาเป็น มือสำรองครับผมให้อาจารย์เพิ่นครับ ประมาณนี้ครับ แล้วตอนมีเสียงนี่ถ้ามันท่านผมก็ติท่ายเองนะครับผมไม่อ่านมาท่านแล้ว ตอนนี้ผู้ถือกล้องให้ผมนำครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศ โคตรดีนะครับ บรรยากาศโคตรดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับ
เป็นทหารปานนี่ไอ้เธอรีมาส่งได้บ่สื่อใส่ดา บ่อยา เป็นตาสั่งเอาหายผู้สาวหลายนกกะมองมันมาแลกเป็นรายการว่าทำคะแนนอยากมีแฟนคือไอ้ว่าแบบบอกไอ้คนนี้หนูมักเอินที่รักเออบอกใจมันจะบอกจังหวะยังสตากับไอ้คนลาคนนี้หนูบอกคนนี้หนู มา
เต็มเต็มเลย
ขออนุญาตเต้นกันหน่อยนะครับวันนี้ ความมันเองสอนฟ้า ตั้งใจเฮ็ดจังได้ เอาไว้ก็บอกอยู่มา หัวถึงมาเป็นตาเฮงปานนี่ไอ้เธอรีมาส่งได้บ่สื่อใส่ดอก บ่อีดา เป็นตาสั่งเอาผู้สาวหลายน้องกะมองมันไปเป็นรายการ ว่าทำคะแนนอยากเป็นแฟนคือไอ้ว่าแบบบอกไอ้คนนี้หนูมาเอิ้นที่รักได้ บ่ ใจมันเจ็บบอกจังหวะยังสบตากับไอ้คนรอคนนี้หนูขอ คนนี้หนูมาอีกเรื่องจ้าว่า เป็นแต่ฟังปานนี้ไอ้เธอรีมาส่งได้บ่สื่อใส่ดอกบ่อีดา เป็นตาสร้างเอาหายผู้สาวหลายน้องกะมองมันไปเป็นรายการว่าทำคะแนน อยากเป็นแฟนคือไอ้ว่าแบบบอกไอ้นี่หนูมาเพิ่มที่รักเมื่อไอ้บอกใจมันจะบอกจังหวะยังกับตากับไอ้คนรอคนนี้หนูขอ คนนี้หนู มา อยากเต้าอยากเจอ เฮ้อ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  สาวสาวด้านหลังว่าไงจ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอด น้องฟ้าค่ำคืนนี้ขอเสียงดังๆหน่อยเด้อ เฮ้ บอกลายเจ้าที่ตายแท่นได้บอกเคยเห็นใจเสียใจบอกเคยเห็นใจเจ็บใจ แล้วเป็นหยังคนที่บอกว่าฮักกันมันก็สะใจดำก็ช้ำใจนอกใจ เลิกกันไปบาทอใดก็มีไม่แล้วก็เห็นงามใหญ่มันตั้งใจตั้งใจ แล้วเป็นหยังต้องสิยอมจมปักใจที่เฮ็ดต่อเทมันคักคัก เลิกเล เพราะแค่ผู้ชายหลายใจของผู้หญิงหลายคนเราก็สนของพ่อสำเนีย ที่ไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจเพราะจังสิหาจะใส่กันเน่ ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องก็สบายใจดี เพราะแค่ผู้ชายตัวตัวหลายใจแบบนี้โอ้ บ่เงินสาเอ เมื่อที่เขาทิมปาแล้วก็ขอพื้นที่หัวใจดวงนี้ไม่เสีย เอาฉันไปหาคนใหม่น้องบ่ได้อยากเป็นควายสิไปตายทางใดก็ไป เอาบ่ต้องมาขอร้องเอาให้ใจทำน้องแต่กลับคืนไปใส่ บ่อยากเอานำคนใจร้ายคนบ่ของไง บอกแล้วผู้ชายหลายใจผู้หญิงหลายคน น้องก็สนของพ่อสำเนีย ที่ไปทางใดก็ไปเราบ่ได้สนใจของสำนีหาอยู่ใส่เด้ ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจเด้ แค่ผู้ชายตัวตัวละให้ใจแบบนี้โอ้ มองหมดหรอ สายเอวค่ะสาวๆค่ะ วันนี้มีแฟนมาเที่ยวใช่ไหมเอ่ย อ้าว พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก บ่อยากมาโอ้น้ำคนใจร้ายคนบ่จริงใจ มันเสียเวลา เพราะแค่ผู้ชายหลายใจของผู้หญิงหลายคนน้องก็สนของพ่อสำเนียที่ไปทำ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนล่ำ ลายพิมพ์พิเศษสำหรับพี่แบงค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ